น้องสาวหนิงปณิตาเคลื่อนไหวสั้นๆแต่สะดุ้ง ถึงอดีตพี่เขยจินจรินทร์ งานนี้เรียกว่าเจ็บจี๊ด เมื่อด้านแนนน้องสาวของหนิงปณิตาเคลื่อนไหวสั้นๆแต่สะดุ้ง ถึงอดีตพี่เขยจินจรินทร์ ข่าวเลิกกันล่าสุดนั้นจินจรินทร์ได้เปิดใจเลิกหนิงปณิตา ในรายการจินยอมรับตัวเองทำไม่ดี ไม่มีสติ 11 ปีที่เราแต่งงานเราเห็นแก่ตัวในการที่เราเลิกกับภรรยาเก่าแล้วเราไม่ควรมีคนอื่น จินรู้สึกว่าจินผิดมาก จินผิดกับหลายคน แล้วตอนที่มันวูบไปมันก็ไม่มีหรอก แต่ตอนมันผ่านไปแล้วแป๊บหนึ่งมันคิดได้หมด ทุกอย่างมันก็จบหมดแล้ว ส่วนหลังจากนี้ถามว่าจะมีโอกาสไหม จินก็ตอบว่าไม่รู้ งานนี้ในเพจข่าวหนึ่งได้มีการโพสต์ข่าวของจินจรินทร์ที่ได้ให้สัมภาษณ์รายการเป๊กสัญชัยเกี่ยวกับหนิงปณิตา ซึ่งแนนน้องสาวของหนิงปณิตาก็เคลื่อนไหวสั้นๆแต่สะดุ้งว่าเพื่อ นอกจากนี้ในอินสตาแกรมของแนนก็พบว่ามีการโพสต์รูปภาพที่มีข้อความเจ็บจี๊ดว่า มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง โทษทุกสิ่งยกเว้นตัวของมันเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นโยงไปถึงอดีตพี่เขยจินจรินทร์หรือไม่